ผมแอดเจดจาก THAI-TOS นะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาทำ Ice Bucket Challenge กันนะครับ ก็พอดีเนี่ยมีน้องๆในกลุ่ม ที โอ เอส เนี่ยมาท้าผมนะครับ ผมอ่าก็ก็เลยแบบเราจะต้องมา รับคำท้ากันนิดนึง ซึ่งในเดี๋ยวผมขออธิบายเกี่ยวกับเรื่อง Ice Bucket อ่ากิจกรรม Ice Bucket Challenge กันนี้ก็อ่าอันนี้กันก่อนนะครับ ซึ่งไอกิจกรรม Ice Bucket Challenge เนี่ยก็เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้ป่วยของโรค ALS กันนะครับ ซึ่งโรคผู้ป่วย ALS เนี่ยก็จะแบบจะเป็นโรคที่แบบมีความผิดปกติทางด้านอ่าสมอง คือมันเกิดเซลล์ผิดปกติทางตรงสมองแล้วก็ไขสันหลังนะครับทำให้คนที่ป่วยเนี่ยอ่าจะมีกล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วก็แบบเหมือนกับว่าไม่สามารถแบบเคี้ยวอะไรได้สะดวกกลืนกลืนอาหารยาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะแบบอ่าเกิดอะไรขึ้น โอ้ <laughs> เกิดอะไรขึ้น นะครับ ก็คงไม่มีอะไรมั้งครับ ผมไม่ได้ทำเอฟเฟกต์ระเบิดนะครับอ่าฮะ ก็คือเดี๋ยวมาต่อกันดีกว่า ก็คือในเรื่อง ALS เนี่ย นะเหมือนกับจุดประสงค์เนี่ยที่เขาให้ใช้แบบน้ำแข็งราดตัวเนี่ย ก็เพราะว่าเวลาแบบเราที่เวลาเราที่โดนเราเวลาเราโดนน้ำเย็นเนี่ยราดตัวเนี่ย มันเหมือนกับว่า กล้ามเนื้อเราเนี่ยมันจะเหมือนกับชาๆไม่มีความรู้สึกไปในในระยะเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งผู้ป่วย ALS เนี่ยก็จะมีอาการที่แบบชาที่แบบไม่ได้รับความรู้สึกจากอะไรเลยตลอดเวลานะครับ ซึ่งถือว่าแบบน่าสงสารมาก แต่ว่าหลังจากจบกิจกรรมนี้เนี่ยนะครับ ผมก็เนี่ยเดี๋ยวจะแบบบอกเลยว่าแบบเราจะต้องบริจาคกันนะครับ ก็คือช่วยเหลือคือในในกฎของ ALS เนี่ยก็คือแบบช่วยเหลือประมาณอ่าถ้าเกิดมีการเอาน้ำราดหัวเนี่ยก็จะช่วยเหลือแค่สามสิบดอลเอ๊ะสามสิบดอลบอกว่าหรือสิบดอลสิบดอลครับประมาณสิบดอลหรือสามร้อยบาท แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่เอาน้ำแข็งราดหัวเลยเนี่ยเราต้องบริจาคร้อยดอลหรือ สามพัน บาทนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยผมจะขอทั้งเล่นทั้งบริจาคด้วยละกันครับ เพื่อความเป็นความบันเทิงใจของชาวเพื่อนๆ ที โอ เอส นะครับ ก็เดี๋ยวเรามา เตรียมอุปกรณ์กันเลยดีกว่า นี่นะครับผมเตรียมน้ำมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็น้ำแข็งนะครับ อ่าโอเคขอใส่เลยนะ โอ้โหล้นเลยนะครับเนี่ย โอเคครับ ผมขอรับคำท้านะครับ ก็ ส่วนบัญชีที่จะบริจาคเนี่ยครับ เดี๋ยวเชิญดูตามด้านล่างนี้ได้เลยอ่าด้านล่างนี้เนี่ยปึ๊บ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว มา เรามาทำการ เริ่มกันเลยดีกว่า โอ้ยรู้สึกเย็นมาก โอ้ยเย็นมาก โอ้โห โอ้ย มือเย็นไปหมดแล้ว โอเคแล้วครับ อันนี้จะให้ผมผมจะให้ดูเลยครับว่ามันเย็นมาก โอ้ย เอานะครับ เอาแล้วนะ หนึ่ง สอง หนาว หนาวมาก โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะครับว่าแบบ อีกสามคนเนี่ยที่จะโดนต่อเป็นใครนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคครับก็ผมก็ทำการ challenge ไปแล้วนะครับ สำหรับสามคนที่ผมจะส่งต่อให้ทำนะครับคนแรกอ่าดึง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  <laughs> ก็คือคนแรกนะครับผมให้ บาลอนนะครับเพื่อนรักอ่าบาลอนเพื่อนรักเตรียมตัวได้เลยนะมึง <laughs> ต่อไปนะครับคนที่สองเนี่ยครับผมจะให้เป็น ท่านประมุขนะครับมินจีอ่ามินจีเนี่ย ขออนุญาตด้วยนะครับ <laughs> แล้วคนสุดท้ายคนที่สามคนที่สาม คนที่สามเนี่ยผมขอให้คนในกิวของผมแล้วกันนะครับลุงไอซ์ครับลุงไอซ์ก็ ขอให้เป็นผู้โชคดีนะครับอย่าลืมทำตามแล้วก็บริจาคกันตามที่ <coughs> ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ อ่าด้านล่างนี้ด้านล่างนี้อ่าอย่าลืมนะครับก็คือถ้าเกิดเรา ไม่ยอมเออเรารับคำท้าในการทำ Ice Bucket Challenge เนี่ยก็บริจาคเงินสิบดอลลาร์นะครับหรือสามร้อยบาทประมาณสามร้อยบาทแต่ว่าถ้าเกิดไม่ยอมทำนะครับก็อย่าลืมบริจาคกัน สามพัน หรือร้อยดอลลาร์ด้วยนะครับก็สวัสดีครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเอ้ยแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะต้องรูดการ์ดโชว์อ่า เดี๋ยวขอเตรียมตัวเอา iPad มาแป๊บนึงจากเราเป็นกลุ่ม TOS กันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำกิจกรรมอะไรเนี่ยเราก็ต้องมีการรูดการ์ดโชว์กันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจบ Ice Bucket Challenge คราวนี้เนี่ยผมก็ขอรูดการ์ดโชว์ด้วยแล้วกันครับนะครับอันนี้ ไอ ดี ผมนะครับ ไอ ดี ผมอ่าฮูชิโจวี่อ่า โอเคเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะได้การอะไรปึ๊บ ไอ้ เฮ้ย การเงินนะครับ โอ้จะร้องอะโกเลมเจ็ดโกเลมด้วยครับ เป็นโกเลมของผมเองนะครับ ก็ ก็ขอให้แบบอ่าทุกคนอย่าลืมนะครับคนที่โดน challenge สามคนอ่ามีบารอนมีมินจีแล้วก็มีลุงไอนะครับอย่าลืมทำตามด้วยนะครับสวัสดีครับ